วันนี้บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศลมครับอยู่ ติดกับวัด ร่มรื่นครับต้นไม้ลมเย็นสบายครับวันนี้ลม มีความสุขครับ อยู่สวนครับ มาดูมะละกอครับที่ปลูกไว้ข้างหน้าครับ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรครับปลูกธรรมชาติ เป็นลูกแล้วครับนี่มะละกอ ได้กินลูกแล้วครับกล้วยก็ได้ขายหน่อขายอะไรครับกล้วยหอมทองครับกล้วย นี่ครับสวน ของผมก็จะอยู่แบ่งคนละครึ่งก็จะประมาณนี้ครับ คนละครึ่งกันครับ ของน้องครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ถ้าสร้างบ้านหลังเล็กก็สร้างได้สบาย ที่ยาวครับ พูดถึงก็กว้างอยู่แต่ แบ่งกันคนละครึ่งครับ แบ่งกันก็จะได้ประมาณนี้เองครับ ผมก็จะได้ประมาณนี้ ได้ไม่เล็กได้น้อยๆใช่ไหม ผมก็ได้แค่นี้ก็เอาครับเอาเยอะ ทางเข้าสวนก็เล็กนิดเดียวเอง โอ้ทางใหญ่เลย กินพื้นที่ไป ก็ไม่เป็นไร เผื่อแผ่กันไป ที่ผม นี่ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะไม่มีทางเข้า ปล่อยเข้าไปผมติดถนนนี่ ติดคอนกรีตแล้วก็ติดทางนี้ด้วยถนนส่วนบุคคลครับ เป็นถนนส่วนบุคคล ผมก็ว่าอยู่ได้อยู่ก็สร้างบ้านอยู่ก็ได้สบายแหละ ถ้าจะสร้างบ้าน ก็ยกได้ เอาไว้ให้มี สักวัน เราจะสร้างบ้านสร้างอะไรเล็กๆ สร้างข้างใน ผมว่ากว้างนะ ถ้าเป็นพื้นเดียว